ให้ปั้นมนุษย์ต่างดาวเพื่อนรักใช่ไหมคะ โดยเมื่อปั้นเสร็จแล้ว ทุกคนต้องนำเสนอชื่อเพื่อนของหนูด้วยว่าเพื่อนของหนูชื่ออะไร เพื่อนของหนูชื่ออะไรก็ได้ลูก และมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเขาส่งเสียงกับเราว่ายังไงนะคะ และที่สำคัญเลย มนุษย์ต่างดาวเขาเดินเหมือนเราไหมเราต้องทำท่าเดินให้คุณครูดูด้วยนะคะ You understand? โอเคครับ
เพื่อนชื่อเพื่อนของส้มตำ
ได้แล้วแต่ไงจินตนาการใครไม่เหมือนกันใช่ไหมคะโอเค เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆนะลูกนะ มดดำเสร็จหรือยังมดดำ
ยังเลย
ยังเลย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายติติพัฒน์เจ็ดครับ อยู่อนุบาล3ครับ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อเจเจ อายุ5 ขวบครับอยู่โรงเรียนวัดท่าพระเจเสครับ
ครับ หนูทำอะไรมาลูก
บ้านนี้น้ำมันครับ
ปาฏิน้ำมันเพื่อนรักจากต่างดาวใช่ไหมเพื่อนรักจากต่างดาวของหนูชื่ออะไรลูก
ใช่ครับ โอริโอ
ชื่อโอริโอ อ๋อ ชื่อเหมือนขนมเลยเนาะ โอริโอป่ะ
โอริโอ
โอริโอ โอริโอ เสียงของโอริโอเป็นยังไงคะลูก
ครับ
คอกคอก อ๋อ โอเค เสียงของโอริโอคือคอกคอกถ้าเดินของโอริโอเป็นยังไงเดินให้ครูดูหน่อยสิ อ๋อ เดินอย่างนี้นะคะ โอเค เก่งมากตบมือให้เจเจหน่อยลูกไปนั่งที่ต่อไป วางผลงานตัวเองเลยลูก รายงานชื่อ
สวัสดีครับ ชื่อจริงหรือชื่อเด็กชายพิทยาสุขเมืองชื่อเล่นชื่อน้องคุณครับอยู่โรงเรียนวัดท่าพระเจเสครับ
หนูทำผลงานเพื่อนรักจากต่างดาวอะไรมาลูก
เอเลี่ยนครับ
เอเลี่ยน ชื่อเอเลี่ยนใช่ไหม ชื่ออะไรลูก
ส้มตำ
อ๋อ ชื่อเพื่อนรักจากต่างดาวว่าชื่อส้มตำ หนูกำลังหิวส้มตำหรือเปล่า
นี่
เสียงส้มตำมันร้องไงอะเสียงส้มตำอะ
คอกคอกคอก
คอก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 อ๋อ
เหมือนเจเจแต่ว่าหนูเลยอ่ะ
คล้ายๆเลยถ้าเดินของส้มตำเป็นไงถ้าเดินอะ อ๋อ ถ้าเดินจะเป็นอย่างนี้นะคะ โอเค เก่งมากลูกต่อไปตบมือให้ คุณด้วยลูก ต่อไปค่ะ รายงานชื่อเลย
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกันภูมิชัยศรีวินครับ
ครับ
ชื่ออยู่อนุบาล3ครับ
ครับ
ชื่อเล่นชื่อกันดั้มครับอายุ6 ขวบครับ ผมปั้นเพื่อนรักจากต่างดาว
ชื่ออะไรลูกเพื่อนรักจากต่างดาวหนู
ชื่อ สกาย
ชื่อสกาย สกายร้องยังไงอ่ะ เวลาสกายเขาพูดยังไงบ้าง
เกเกเก
เจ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 อย่างเงี้ยเหรอลูก ถ้าเดินของสกายเป็นยังไง
พวกเขาขอตรงนี้
ถ้าเดินได้ ถ้าเดินของสกาย โอ้ สกายเดินแปลกมาก โอเค เก่งมือตบมือให้กันดั้มหน่อย เก่งมากลูก ป้า รายงานชื่อตัวเองเลย
น้องคืน อักมรตะวัน ครับชื่อเล่นอาพรครับ
ครับ
อายุ
อายุ5 ขวบ
5 ขวบ
อยู่โรงเรียน
อยู่โรงเรียนวัดสถาพจน์เสียงครับ
ครับวันนี้หนูปั้นเพื่อนรักจากต่างดาวอะไรมาลูกชื่ออะไร
ชื่ออัมพร
ชื่ออะไรลูก
ชื่ออัมพรครับ
อ้าวชื่ออัมพลเลยเหรออ๋อเพื่อนรักจากต่างดาวหนูชื่ออัมพล แล้วเพื่อนรักหนูร้องยังไงอ่ะเวลาเขาส่งเสียงอ่ะ ฮะ เฮ้ย เหมือนเลยอ่ะ เอาขอจริงสิ ร้องไง เอาเดินยังไงเพื่อนรักจากต่างดาวเดินยังไง อ๋อเหมือนวิ่งเลยใช่ไหมอ่ะตบมือให้อัมพลหน่อยอ่ะต่อไปหัวหน้า
เดี๋ยวนะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงกันติยาชื่อเล่นชื่อแสนดีอยู่โรงเรียนวัดไทยหักประชิดเสน
ห้อง
วัดไทยมา
อ่ะเพื่อนรักจากต่างดาวหนูชื่ออะไรคะ
ชื่อแอปเปิลค่ะ
ชื่อแอปเปิลนะคะแล้วเวลาแอปเปิลเขาส่งเสียงเขาส่งเสียงไงอ่ะ อันนี้ม้าหรือแอปเปิลคะ
หมา
ม้า <laughs> ม้าผสมแอปเปิลเหรอ
ใช่
อ่ะถ้าเดินแอปเปิลเป็นไงลูกถ้าเดินแอปเปิล
เดินอย่างนี้ค่ะ
เดินยังไงคะเอาเดินสิ
เดินอย่างนี้
ไม่มันหนูเลย
อ๋อเดินพาเหรดเดินขบวนทหารโอเคทุกคนเก่งมากเดี๋ยวเอาผลงานตัวเองมาโชว์พร้อมกันสิลูก จะดูซิว่าของใครประทับใจที่สุด
เร็วเร็ว
มาเลยอ่ะยืนนะยืนมายืนมา คุณครูจะถามนะ
ถือไว้แล้วกัน
ให้ส่งเสียงส่งเสียงเพื่อนรักของตัวเองออกมา1 2 3อ๋อเอาทำท่าเดินไปด้วยแล้วส่งเสียงไปด้วยลูก โอ้โหโอ้โห ปรบมือให้ตัวเองหน่อยเก่งทุกคนเลยตบมือให้ตัวเองหน่อยพร้อมที่จะไปแสดงละครหรือยังคะ วันนี้เราจะไปแสดงละคร สุขาดี แน่นอนเลยว่าคำว่าสุขามัน